ฮ่าหมู่บ้านเนี่ยนะ มัน ฮ่า ไม่มีอะไรมาหลายวันแล้วตอนนี้ เป็นหมู่บ้านที่สงบสุข เป็นหมู่บ้านที่สงบสุขจริงด้วย แต่ถ้ามีอะไรแปลกจัง ฮ่า มีอะไรแปลกนะคงดีสิ เอ๊ะ มีอะไร ปกติดี เฮ้ย น่าเบื่อ ช่วยไม่ได้สินะ ก็หมู่บ้านนี้เนี่ย เฮ้ย น่าเบื่อชะมัดอะ เดินมารอบหมู่บ้านแล้วไม่เจออะไรเลย อ่าตรงนี้ตรงเดียวสินะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยอะไรวะน่ะ คนตรงนั้นนะ หลุมนี่นะ เดี๋ยวช่วยแวบๆนี่ ไม่เห็นอะไร อะไรสักอย่าง เฮ้ย ทำไมไม่ถูกหลุมอะ อะไรน่ะ คืออะไรอะ อะไรเนี่ย ไม่เห็นนาฬิกาเฮ้ย อะไรออกไม่ถอนไม่ออกเอาเฮ้ย ถอนไม่ออกโอ้ไม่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 ถอนไม่ออกโอ้ไม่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 ถอนไม่ออก โปรเรื่องโหมดโหมดเหรอ เอ๊ะ อะไรคืออะไรนี่ โปรเรื่องโหมดด้วย จริงดิ เรื่องโหมดเสร็จสิ้นเรื่องโหมดเสร็จสิ้นเหรอ อะไรอะ อะไรเนี่ยเอเลี่ยนเหรอ มันคือตัวอะไรอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มีแต่ เงาที่ไม่เคยรู้มีแต่เงาที่ไม่เคยเห็น คืออะไรอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกบ อะไรเนี่ย เฮ้ย สี่แขนเหรอ อะไรเนี่ย ไม่ใช่ มีกี่ตัวเนี่ยสิบตัวเหรอ แต่ก่อนอื่นต้อง ใช้ยังไง อ๋อ เฮ้ยเอเลี่ยน เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเราหนีก่อนตอนเนี้ย หนีก่อนแล้วเราตอนเนี้ยตรงนี้เท่านั้น เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าเลยเรา เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ร่างกายฉัน ไฟลุกช่วยด้วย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 อ่ะไฟลุกอ่ะ อ่าทำไมต้องฮีบาแล้ว อ่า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  หยุดไม่ได้ ไปเล่นนี้นี่นี่พวกนี้นี่นี่พวกนี้ อะไรสาระ เฮ้เฮ้ไฟเหรอไฟไฟฉันควบคุมไฟได้อ้ายช่วยด้วย ไฟเนี่ย กินไฟเหรอ เฮ้ เฮ้ไฟลุกไฟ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 ลุกไฟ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 ลุก เฮ้ยคนดูดีเนี่ยเออเอเลี่ยนจริงด้วย เฮ้ยถ่ายรูปเว้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอย่ามาถ่ายฉันนะ อ๋อนี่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  โทชิฮิบัสแล้วตัวเนี้ย อ๋อ เดี๋ยวน้ำเหรอเฮ้ยน้ำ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  เฮ้ยตายสิ เฮ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อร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 อ ข้ามเป็นไฟยังทนน้ำไม่ได้จริงด้วย แต่ฉันต้องใช้อีกกี่นาทีวะเนี่ย อ่ากลับร่างก็ไม่ได้ ถ้ารู้วิธีกลับร่างเมื่อไหร่นะ โอ้ย ให้ตายสิไปดูตัวตอนนี้เป็นละ ตอนนี้กี่โมงแล้วแต่ถ้า ถ้าใช้ถ้าใช้ตอนกลางคืนแล้วก็ ปราบ สิ่งชั่วร้ายแล้วเนี่ย ใช่นี่แหละการเดินทางก้าวแรกของฉัน สู่การเป็นฮีโร่ เบนเทนไม่สิ เดเทนต่างหาก โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไฟพลัง เจอไฟซา skeleton เหรอทางไหนอะ ทางไหนวะอ๋อโน่นโน่นโน่นทางโน้นทางโน้น เจอไฟหน่อยเป็นไง skeleton โอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งแกร่งเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหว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  โอ้ย เกือบไป แต่ถ้ากลับแต่ว่าถ้ากลับเราเป็นคนไม่ได้เมื่อไหร่ ก็แย่แล้ว โอ้ยตรงนี้ตรงนี้กลับหมู่บ้านก่อนละ ช่วย บิดหนีเร็วเข้า ก็มึงขยับไปมาเสียงมันจะเข้าเนี่ย เฮ้ยต้องบิดกลับแล้วบิดกลับแล้วบิดกลับแล้ว ด่วนเลยด้วยอ่ะ จะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เกือบไม่รอด แต่เมืองที่แหวนแล้วโกเลมโอปออยู่แล้วนี่นะ แต่ ถ้างั้น ฉันคง มีนาทีหรือเปล่า วันนี้มี จะไหนแล้วโกเลมอยู่แล้วนี่นะ เมืองนี้นะมีโลกเดียวพอแล้ว ฉันคงต้อง ไปแล้วเหรอ ก่อนนะหมู่บ้านที่ฉันรัก เฮ้ย แย่ละมัน เฮ้ยหมดละอะไรเนี่ยหมดเวลาด้วยเหรอ ระบบดีช้า โอ้ยเมื่อกี้เกือบสิบนาทีแล้วนะตอนนี้ไม่รอสิบนาทีแล้วหรือไงฟ้า โอ้ยวีเด้ เอ๊ะตอนหิวก็หิวเนี่ย ตัวจะรู้สึกจะตายแน่ๆกินเนื้อเดียวก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แต่ว่าฉันไม่เผาบานะ โอ้ย นี่ช้าตัว เชียมจริงๆ ตัวจะสุกไปก็ไม่ได้ด้วยมันก็จะตายแน่ ต้องอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนอะ เพื่อเซฟชีวิตฉันไว้ โอ้ยเวนเอ้ย เวรกรรมแล้วไง เอานิทิกดีหรือเปล่าเอานิทิก เข้าสู่ระบบรีชาร์จ วีเนย โอ้ยเยี่ยมจริงหลบไปก็ไม่ได้ เอานิทิกก็รีชาร์จ เดี๋ยวจะบล็อกไฟมาหนึ่ง โอ้ยไม่ช่วยอะไรเลย อะไร เฮ้ย ตอนนี้ใช้แค่ ใช้แค่ สองเองนะ โอ้ยตายสิ แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้ ฉันได้เป็นฮีโร่แบบสมบูรณ์แล้ว ฮ่า เบนบัตเบนยังบัตเทนยังไงล่ะ